ระแวงไหม นิ่ง นิ่ง ยืดยืดยืด <laughs> ตกใจหมดเลย ไอ้นี่นี่ ใจเย็นครับ ผมไม่มีอะไรเลยครับ โอ้
ช่องที่ห้อง
ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีลูกทำไม
สวัสดีตอนเย็นๆ
โอ้โห
ก็วันนี้เราพามา หาพลายสมคิด ตกมันบ่
หยุดแล้ว
หยุดแล้วบ่ลุง
มาขึ้นมา มา
เยอะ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 
มาแม่
เยอะ
แม่มัว
ควานรุ่นเก่าครับผมควานรุ่นเก่า
รุ่นเก่าบน ฮะ รุ่นเก่ามันสู้รุ่นใหม่ไม่ได้หรอก
ธรรมดารุ่นเก่านี่สุดยอดครับลุง
เนี่ย
รุ่นเก่านี่ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับประสบการณ์เยอะครับ
เรียกรถตักกำน้ำ พอแล้ว
พอเลยแท้ยังไม่เย็นเลย
เนาะ เย็นได้ รถตั้งนานเดี๋ยวเนาะ
อู้ทำไมมาตอนนี้ทำไมรู้สึกว่าอ้วนแท้ลุง
อ้วนบ่
อ้วนครับ
อ้วนไหม
อ้วนมากเลยครับ
อ้วนเลยเนาะ ขวานทองยัน
ยื้อธรรมดาเลยเนาะ
อ้วนได้ไง
ครับผมก็วันนี้เรามา
ดูตัดหญ้าหนู
สวัสดีตอนเย็นๆผักทำไมสวยแท้
ผักสวยแล้วมัน มันหยุดสวยแล้ว
ผักไหนผักอะไร
ฮะ
ผักกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้ง
กวางตุ้งออกดอกแล้ว
ออกดอกแล้วตัดแล้วมันขึ้นดอก
เป็นผักปลอดสารพิษ พริกอะไรพริกชี้ฟ้า
สีฟ้า
เผ็ดไหม
ลองดูสิ <laughs> ลองดูสิเผ็ดไหม
ได้อะไรกับข้าววันนี้
ไม่รู้ว่าได้อะไรเลย
ไม่ไป
กินปลาก็
ไปบ้าน
กินปลาก็เบื่อ
เบื่ออยู่บ่ปลาแหละอร่อย
กินปลาสองเดือนแล้วเนาะ <laughs> กินแต่ปลาอย่างเดียว
ปลาอะไรตั้งสองเดือน
ตั้งแต่น้ำลด
โอ้กินทุกวันเลยนะ
ดู กินทุกวัน
โอ้
ไม่กินทุกวันจะยังไงก็มันไม่หมด
หายหายตรงมันนานยังนี่
ประมาณน่ะ เกือบจะถึงอาทิตย์แล้ว
ประมาณกี่วันครับ ตกประมาณกี่วันประมาณอาทิตย์
ทุกถึงสองเดือนกว่าเนาะ
ใช่โห เหมือน แต่รู้สึกว่าอ้วนมากเลยนะครับมาตอนนี้รู้สึกว่าเนื้อหนังจะเต่งตึง คุณคุณคุณลุงนี่เลี้ยงดีมากเลยนะครับ รู้สึกว่างาจะออกเร็วเนาะ เหมือนจะยาวกว่ากว่าปกตินิดนึง
มันจะยาวเลยเนาะมันยาวอยู่แล้ว
<laughs>
นี่ นี่เฉพาะมา เอาให้กินยา
กิน
ด้วยด้วยดี
ยาอะไรลุง
ยาก็
บอก
อะไรนะยามันลุงงามัน
ยาแคลเซียม
อืม
แคลเซียม ให้กินทุกวันบ่
เนื้อให้กินไปชุดที่ไปเอากับมอน
อ๋อ ไม่น่าหรอกรู้สึกว่างางาออกเร็วแล้วก็อ้วนด้วยครับ แต่ขมับทำไมดูบวมๆ
บวมนะอยู่บมันลดลงบวมตรงนี้มันยังไม่ลด
นี่ฝั่งนี้ยังบวมอยู่นะลุง
เออมันเปิดรูอยู่
อืม
รูมันยังเปิดอยู่
ครับผม แสดงว่า ยัง แต่ผม
แต่ยังไม่ยังไม่ปกติเท่าไหร่
ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
แต่ยังสั่งได้
สั่งได้ไม่เป็นไร
อืมสั่งได้
เฉพาะควาน
เฉพาะก่อน
คนอื่นนี่ห้าม
อืมคนอื่นนี่
<laughs> ก็เป็นเขาเรียกว่าวิถี คนเลี้ยงช้างยามเย็นๆนะครับนี่ คือแบบโบราณจริงๆนะครับนี่คุณลุงนี่แกสุดยอดครับเป็นคนขยันมากเลยนะครับ กวาดบ้านกวาดเรือนนี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงครับสุดยอดเลยครับ
เออ
ผักสวนครัวนี่แกอยู่คนเดียวนี่ไม่ต้องห่วงครับ สะอาด
ดูแบบพริกเขา
วัยรุ่นบางคนนี่สู้ผมไม่ได้เลยผมยังสู้ไม่ได้เลย
อืม เออ ดูพริกขาวเจี๊ยบ ดูพริกเขาสิ ดกขาวจ้วยอย่าง
เขาตกตอนเขาตกตอนเดือนไหนนี่
โอ้ตั้งแต่งานช่างอะเนาะ
ตกอยู่บ่
อืม
มามามาวันนั้นทำไมไม่ค่อยออก
แล้วก็มันก็ตกอันนี้ตกกระมับมันตั้งแต่งานช่าง
แต่ไม่ออกลึงออกลึงไหม
ออกลึงอยู่ ออกลึงสองเดือน
คือกำหนดเขาหรือว่าช้ากว่ากำหนด กำหนดเลย
ถึงถึงกำหนด
ถึงกำหนดพอดีเลยเป๊ะ ออก
งานช้างทุกปี
อืม แสแสดงว่า
นั่นแหละถึงถึงไม่กล้าไปงานช้าง
เคยเคยไปไหมงานช้าง
ไปครั้งเดียว
ตอนนานกี่ปีแล้วลุง
รู้นานแล้ว
ถึงห้าปีไหม
เออถึง ถึงยี่สิบกว่าปีอยู่บ่
หูขนาดนั้นเลยนะ
อืม
ยี่สิบกว่าปีเลยนะ
เออ
ครั้งสุดท้ายที่ไป
เออ
โอ้แสดงว่าไป ตั้งแต่ตอนเด็กๆใช่ไหม
มีแต่ตอนเด็ก
อืม จากนั้นก็ไม่เคย
ๆรุ่นเอาโอเล่เนาะดูบ่
โอ้โอเล่ มีอยู่เชือกหนึ่งเนาะ
อืม
เขาขายไปบ่
เอาขายไปแล้ว
เชือกนั้น
ขายไปเพราะมันเสียเลยมันตาย
เสียแล้วบ่ สวยนะช้างเชือกนั้น
อืม
งาก็ออกจะบานๆกว่านี้อีกเนาะ
งามันออกเร็วกว่านี้
งาออกเร็วกว่านี้ครับ ถ้าอยู่เนี่ยอายุประมาณเท่ากันไหม
อันนั้นมันที่ตัวนี้
พลายโอเล่นะ
อืม
โอเล่นี่คือโอเล่ที่อยู่บ้านโคกไทร
อืม
ครับผมไม่ใช่โอเล่อยู่บ้านของไอ้ควัน ควันน้อยนะครับนี่ โอเล่ที่สมัยแต่ก่อน พูดถึงสมัยยี่สิบปีแต่ก่อนมาลุง
อืม
สมัยยี่สิบปีแต่ก่อนนะครับ ทุกวันนี้เหลือกี่เชือก
เออไม่ใช่ถึงยี่สิบ
ทั้งทั้งหมดบ้านนะบ้านโคกไซนะบ้านลุงนะ
อืม
มีช้างผู้กี่เชือก
ตัวเดียว
เออช้างผู้ตัวเดียวเนาะรอกับเพื่อนเองเนาะ
คนรูปรอเนาะ
<laughs> รอกับเพื่อนเนาะ ก็ทุกวันนี้ไม่ใช่เขาอยู่พัทยาบ่ลุงใช่ไหม
เออขึ้นมา
เอาแล้วแล้วแล้วของลุงนี่ไม่เอามาบ่ตัวเมียนะ
เออมันจะออกลูกเราจะเอามาอยู่
ตัวไหนเป็นพ่อพันธุ์ครับ
ของอะ อะไรบ้านอันนี้
ไหน
คือสุอันนี้สุมา
ไหน
สุมาทางไปยิงสุอีกคน
สุสลา
สุมา
สุสโนสลา
เออสนุ
ว่าไมเคิล
เออสุอาจีหาอีเนียงเหรอ
ไมเคิล
อืม
อ่าก่อนจึงโผล่กันนะ
เออ
โอ้ไมเคิล
อืม
ลูกเอาไมเคิลบอกโอ้แน่นอนจ้ะไมเคิลนี่ไม่ธรรมดานะครับ
ทับเมื่อกี้อิงยงครั้งแรกบุญมวยกำลัง เวลาเรามาเนี่ยบุตัวจีพุ่งดันไหล
ประมาณตอนนี้กี่เดือนแล้วตอนนี้ท้องกี่เดือนแล้ว
วัน วันวันก่อนมันก็เจ็บท้องอยู่
อ๋อแสดงว่าใกล้จะคลอดแล้ว
อืมใกล้จะคลอด
อยู่สวนไหนลุง
เฮ้ยไปบุบุบนะ
อืมเป็นของลุงเลยใช่ไหม
อืม
ใครเลี้ยงอยู่นู่น
เป็นยาไอ้เจ้าหายกาลกู
อ๋อครับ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 
ไอ้เจ้าไปที่ตุง
ก็เป็น ลูกของพลายไมเคิลนะครับ ของไอ้ยอดทอง สีดอยอดทองนะครับนี่โอ้แสดงว่าไมเคิลนี่ไม่ธรรมดานะนี่ เขาว่า เขาว่าติดเยอะนะลุง
หรือเขาก็ ของแกก็วัดติด
ครับติดเยอะติดเยอะครับติดเยอะ เวลาเข้าคนเดียวนี้ระแวงไหมลุงเขาระแวงไหม นิ่ง นิ่ง ยืดยืดยืด <laughs> ตกใจหมดเลย ไอ้นี่นี่ ใจเย็นครับผมไม่มีอะไรเลยครับโอ้ แสดงว่าไม่หายจริงๆเลยนี่ โอ้โห ผมมาดีครับ คุณพี่สมคิดนี่ทำให้ตกใจหมดเลย
เตรียมเนี่ยตัวนี้
เจมอลุง
เตรียมตะปัน
ปากีตะปากี เขาชบา
เขาจะว่านี่ลูกมัน
ไหน ไหน
นู่นลูกมัน
อ๋อ
นู่น
ครับผม
มันมันนอนอยู่นี่เลย ก็ไม่เคยทำลายมันเนาะ
ครับผมนี่ครับ
นี่อันนี้แม่มันน่ะนู่นลูกสองตัวเนี่ย
อ๋อสามตัว
สามตัว
เห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับธรรมชาติสุดๆนะครับ เป็นนกเขาชวานะครับไหน เห็นแม่ไหมครับนี่แม่มันอยู่นี่ครับ สองตัวสามตัว
อืมสองตัว
สามตัว นี่ครับ สองตัวก็อยู่นี่โอ้ อยู่ต้นเดียวกับ พี่พลายสมคิดเลยนะครับนี่
Biku tu ni ingin choh.
อืม
Cái trail của bên này là phụ bên này trail là.
ครับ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  โอ้แบบเมื่อกี้ไม่เอานะครับตกใจหมดเลย ครับผมก็วันนี้เอาความรอ ของพลายสมคิดมาฝาก เอฟ ซี นะครับนี่ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ ครับผม